November full moon shine ลอยกระทง
ทง รอย
ลอยกระทง And the water high in the river and the clown ลอยลอยกระทงลอยลอยกระทงลอยกระทง is here and everybody full of
ทำอะไรอ่ะ
เอ้า
ทำอะไร
เอ้าลืมลองไม่ได้อ่ะ
เอา เอาร้องไม่ได้แล้วบอกว่าที่โรงแรมเขาต้องร้องเพลงนี้ไม่ใช่เหรอคะเมื่อกี้แบบแรบแรบแรบตลอดเวลาเลยเออ
เอาเหรอ ทำเป็นลองไม่ได้เป็นอย่างนั้นแหละ
อ๋อเหรอคะอืมตายละ
อืม สังคมเดียวกันฮิลตันอืม
อ๋อ แล้วค่ะ
แหมหมดเลยอ่ะอ่ะดอกไม้ที่ให้มาทำอะไรอย่ามาสนใจตรงนี้เลย
แต่ทำเนียนมันแบบแหละแหละ
ภาษาอังกฤษไง
เอาภาษาอังกฤษ
เวลารูปปากเขาต้องได้
อ๋อรูปปากได
ลิ้นเลิ้นเนี่ยต้องได้มันไม่เหมือนภาษาไทยลิ้นลิ้นกับ
้ อื มเอาค่ะเขาของ November
ฝีปาก November full moon shine เอ
โอ้โห ตะคริวกินปากกันเลยทีเดียว
อ เอาเหรอ
เนอ
ไม่ใช่อะไรฟันติดฟัน
ร์เอา เอามาติดฟัน
ขยับไม่ถนัดเออฟันเหยินมาก
อ๋อติดฟัน ถ้าหนูร้องเขามัน November เป็นที่ยังแบบปากไอ้นี่เลย
อ่ะ พ่อเอา
อ๋อ
เอาวันนี้เดี๋ยวเราบอกว่าจะเอาดอกไม้ที่เหลือที่ไม่ควรใช้นะจริงๆจะบอกว่าลอยกระทงควรจะใช้เป็นแบบพวกใบตองดอกไม้จริงอะไรอย่างงี้มากกว่าอันนี้เป็นตัวอย่างที่ไม่ค่อยดีนะคะเราก็เลยเก็บเศษอันนี้มาทำอุปกรณ์อย่างอื่นที่เหมาะสม
อ๋อ ใช่ ใบตองธรรมชาติดีกว่าใช่ค่ะ อืม ใช่
ซึ่งวันนี้ pipo จะทำอะไรเอ่ย
วันนี้ pipo ทำกระทงนั่นเองไม่ใช่ <laughs> มาทำเอ่อมงกุฎติดหัว
เออ
แต่ก็เป็นแบบว่าลักษณะแบบอิงกระทงนิดนึงอ่ะอุปกรณ์ที่จะต้องมี
เออ ค่ะ
ก็คือดอกไม้ปลอมแบบนี้
ดอกไม้ปลอมใช่ไหม ที่เป็นลักษณะเหมือนแบบกระดาษนิดนึง
นะคะ ใช่เป็นเหมือนกระดาษผสมสีเป็นแบบนี้
อ่า ใช่เออเขาซื้อกันที่ไหนแบบนี้
อันนี้คือที่เอ่อจะพูดสำเพ็งไม่ให้สวนจตุจักรเนาะ
ก็จะมีเป็นห่อมีหลายๆสี
ใช่มีเป็นหอแบบนี้แบบมีหลายสีมีดอกกุหลาบมีมีเลือกเยอะมากมายหลายขนาดหลายแบบหลายแบบมากเลย
ใช่ ใช่
วันนี้ก็เลยเลือกแบบนี้มา
วันนี้ก็ เอา
มีดอกไม้เสร็จแล้วก็มีนี่ค่ะก้าน
เอ่อลวด
ก้านดอกไม้ลวดแบบนี้
มันเป็นเหมือนสำหรับดอกไม้ใช่ไหมคะลวดประดิษฐ์คือมันจะอ่อนมากบางคนไปซื้อร้านช่างนี่อาจจะดัดไม่ได้
ใช่ ลวดประดิษฐ์ โอ้โหไม่ได้ต้องใช้ครีม
ต้องต้องดูด้วยต้องเช็คก่อนว่ามือเราแบบดัดได้หรือเปล่าเพราะบางทีมันจะแข็งเกินนะคะ
ใช่ ค่ะแล้วก็อุปกรณ์ที่ต่อไปนี่ค่ะ
เป็นอะไรอ่ะ
มันเป็นไหมพรมของร้านพิมพ์ช็อปค่ะ
ค่ะ
เป็นลักษณะพิเศษ
ฉันนึกว่าผ้าก๊อซ
<laughs> แล้วก่อน
ฉันนึกว่าแกเอาผ้าก๊อซมา
จะพันแผล
เอาเหรอเออก็ไม่ได้เป็นแผลนะเออ
เออเหมือนอยู่นะ ได้อยู่
อ่า
นี่เป็นเป็นไหมพรมชนิดหนึ่งนะคะใช่ยืดออกมาแล้วจะเป็นตะข่ายแบบนี
อ๋อมันยืดยืดยืดออกมาได้ อ๋อ้ แต่ว่าเขาม้วนมาดูไม่ออกเลยนึกว่าผ้าก๊อซ้
ใช่แล วก็สามารถทำได้หลายอย่างวันนี้เราก็จะลองมาทำหมวกดูนะคะอ่ะแล้วก็มีนี่ค่ะผ้าตะข่าย
นี่ ค่ะ ค่ะตะข่าย
ตะข่ายแบบนี้นะคะ
ฮัลโหลฮัลโหล
เออ เออ
เอออ่า
เอออะไร
อ่าสำสำเพ็งมีขายผ้าหุรัดอะไรแบบนี้นะคะ
สำเพ็งมีขายพาวรัตมีขายใช่ก็ลองไปดูแล้วแต่จะเลือกอาจจะเป็น
สีขาวดีกว่าจะได้ดูแบบ
ใช่อาจจะเป็นแบบนี้แบบนี้
ดูแบบหวานหวานอ่าสีขาวค่ะอุปกรณ์อย่างอื่น
ดูหวานหวานดูเป็นสาวหวาน กรรไกร
กรรไกรนะคะ
กรรไกร ปืนกาวค่ะ
ปืนกาวเหมือนเดิมเจ้าแม่ปืนกาวขาดไม่ได้นะจ๊ะ
ปืนกาวใช่ อันนี้ขั้นตอนแรกเราจะ
ทำยังไงคะ
ม้วน ลวดนะคะ
อืม
ขดลวดให้เป็นวงกลมลวดเนี่ยมันจะมีขนาดขนาดเดียวนั่นแหละ คือมันเวลาซื้อมันจะเป็นอย่างนี้
อืมคืออันนี้มันเป็นลวดประดิษฐ์มันก็เลยจะไม่ขายเป็นม้วน
ใช่ลวดประดิษฐ์ ใช่เราก็จะ ใช้ครึ่งหนึ่งของลวดอย่างนี้นะคะเสร็จแล้วเราก็เอาปลายอีกด้านหนึ่งเนี่ยมาชนปลาย
ค่ะ อ่า
แล้วก็ทำให้มันเป็นวงกลมค่ะอันนี้ความจริงแล้วอ่ะก็แล้วแต่ใครว่าจะเอาไซส์ไหน
อ๋อแล้วแต่ว่าอยากได้ใบเล็กใบใหญ่กะเอาอะไรแบบนี้
คราวนี้ก็จะเป็นไซส์ ใช่อันนี้ก็จะเป็นไซส์ศีรษะของเรา พูดแล้วอยากไปลอยกระทง ว่าแต่ไปลอยกระทงกับใครมาคะ
อืม เดี๋ยวคิดแป๊บหนึ่งมัน
อีกอันหนึ่ง
โอ้
โอ้ย
ย
โอ้โห
โอ้
โอ้
ย
ยใครอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกัน
นับทำไม
เออนับทำไมนับไม่อย่างนั้นแหละ
นับทำไมนี่นะคะก็จะได้เป็นขดอย่างนี้อันนี้ขดแรก
อืม ค่ะ
ส่วนขดที่สองเราก็จะทำให้มันใหญ่กว่าขดแรกสักประมาณนิ้วหนึ่งเวลาวัดเราก็จะวัดอย่างนี้ค่ะเนี่ยให้มันให้มันใหญ่กว่าประมาณนิ้วหนึ่งอย่างนี้เออรัศมี
ค่ะ อ่า นี่กลมมากเชียว
โอ้โห
กลมมากเชียวล่ะ
รู้เลยอ่ะ
รู้เลยอ่ะอันนี้พูดถึงแบบสไตล์ที่ทำเนี่ยก็ออกเป็นแนววินเทจเนาะ
ใช่ค่ะ
จริงๆแล้วทำเสร็จแล้วเดี๋ยวจะให้ดูภาพว่าเราควรจะแต่งตัวยังไง
อ่า
มันจะออกมีกลิ่นอายของวินเทจเหมือนแบบหมวกเก่าๆอ่ะมันจะมี่แบบการแปะเข้าไปอาจจะไม่ต้องสวมเต็มใบบางทีคล้ายๆกับว่าเป็นถือซะว่าเป็นกิ๊บติดผมอันนึ
ใช อ่าเห็นไหมคะมันก็จะเป็นแบบนี้จะเป็น
ง อ๋อเป็น
วงเล็กกับวงใหญ่เสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะมาประกบวงเล็กกับวงใหญ่ด้วยกัน
อ่า เดี๋ยวให้ดูนิดนึงว่าเป็นแบบนี้มันจะอยู่ ไส้อย่างนี้ใช่ไหมคะโป้แล้วเดี๋ยวเราจะเชื่อมสองอันนี้ให้อยู่ด้วยกันอ๋อโอเค
ใช่ค่ะ เชื่อมกันใช่ วิธีการเชื่อมเราก็จะจับวงเล็กขึ้นมาก่อนแล้วเราก็จะพันลวดแบบนี้นะคะเข้าไป
อ๋อ
จริงๆแล้วเราตัดให้สั้นนิดนึงก็ได้เพื่อความสะดวก
อืม
ลวดแบบนี้ใช้กรรไกรตัดได้เลยนะคะ
ตัดไม่ออกเลย
ใช่ นี่ค่ะเราก็จะเริ่มเชื่อมกันแล้วเราก็พัน
นี่ เชื่อมอ๋อ
พันจากวงเล็กเสร็จเราก็หยิบวงใหญ่ขึ้นมา เว้นช่องว่างไว้ประมาณนิ้วหนึ่ง
นิ้วหนึ่งแล้วก็พัน
หรือครึ่งนิ้วอะไรเงี้ยแล้วแต่เราก็พัน
อ๋อ
สักประมาณสามอย่างนี้เสร็จแล้วก็พันขึ้นมาอันเล็ก พันสลับฟันปลาขึ้นไปอะค่ะ
อ๋อเป็นซิกแซกปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ
ใช่ซิกแซก
อืม
นี่ค่ะเราก็ดัดจนเป็นแบ่บนี้
นี เสร็จแล้ว
ลักษณะแบบนี้นะคะ
ได้โครง
ใช่เป็นโครงที่วงกลมอันเล็กเนี่ยอยู่ด้านบนแล้วก็วงกลมอันใหญ่เนี่ยเป็นฐานอยู่ด้านล่างเป็นเฉียงขึ้นอย่างนี้นะคะแบบนี้อ่า
ค่ะ เป็นฐานอยู่ข้างล่าง อืม อืม
แล้วเนี่ยเราก็จะใช้ไหมพรมของปินช็อปเนี่ยนะคะ
ค่ะ
ออกมา
ที่ดูเหมือนเป็นเส้นแล้วก็ดึงดึงนิดนึง่
ใช เราก็ จะเอามาพันเป็นฐานด้านบน
อ๋อปิดจากขอบข้างล่างก่อนเลยคลุม
ปิดจากขอบข้างล่างก่อนเลย คลุม แล้วก็จะยึดด้วยปืนกาวนะคะ
ปืนกาวนะ เดี๋ยวช่วยตัดดอกไม้รอ
ได้เลยค่ะ ไหมพรมนี้มันยืดหยุ่นได้นะคะ
พันจากฐานไปก่อนใช่ไหมคะไล่ไป
ใช่พันจากฐานไปก่อนนะคะ ผ่านฐานแรกไปก่อน
อ๋อก็ไหลฐานไปก่อน
ใช่ ไล่ไป แล้วเดี๋ยวมันดึงได้
อืม
ไล่ลงล่าง เราก็ยึดด้วยปืนกาว เราก็เก็บปลายข้างใน
อืม
จากนั้นเราก็เก็บด้านล่างก่อน เดี๋ยวเราค่อยเก็บด้านบน ไปตรงระหว่าง เอ่อ ลวดนะคะ กับ ไหมพรมให้เข้าด้วยกัน
นี่
พอมันใกล้แห้งๆ ใกล้ไม่ร้อน เราก็ใช้มือจับๆ เอาก็ได้นะคะ
อ่า
ต้องระวังนิดนึง เสร็จแล้วเนี่ยข้างบนมันจะเป็นโหว่ๆอย่างนี้ใช่ไหม
นี่
เพราะเราเริ่มจากด้านล่างก่อน
ค่ะ
เราก็จะ ดึงมัน
อืมเพราะมันยืดได้อยู่แล้ว
ดึงมันเข้ามาใช่ เพราะมันยืดได้ พอมันรวมได้เราก็ ปืนกาวลงไป
ปืนกาวล็อกไปอีก
หรือถ้าเกิดสะดวกในการเย็บก็เย็บ แต่เราลองใช้
อ่าลวด
ก้านลวด อันเล็กนะ
ลวดเล็กๆล็อกไว้ดูนี่
ค่ะ
อืม
ก็ ล็อกใช่
ดัดเข้าไป
ก็พยายามเก็บปลายลวดดีๆ เพราะว่ามันจะต้องอยู่บนศีรษะเรา มันอาจจะเจ็บ
อืมไม่งั้นเดี๋ยวจะแทง
ใช่
เลือดอาบกันได้
นี่
นี่
ก็จะเป็นแบบนี้
ตอนนี้เราก็จะได้ที่ช้อนปลาเพื่อไปตกปลากันแล้วนะคะจุดนี้เอ
ตุ้งตุ้งตุ้งงานวัดเออไปบ่อยนะเนี่ย
องานวัดงานวัดเจอกัน <laughs> อุ้ยไม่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 เคยเลยให้ตาย <laughs> อุ้ยไปสามวันติดเลย
หรอเอา ให้ตายเลย โอ้โห โอเค ได้ก็ได้เป็นทรงแบบนี้แล้วจากนั้นเนี่ยเราก็จะติดดอกไม
ค่ะ ดอกไม้เน่เห็นไหมได้ใช้แล้ว
้ แล้วใช่ เราก็จะติดตรงระหว่าง ช่องว่างตรงนี้นะคะ ที่เราทำไว้ระหว่าง อ่า วงกลมเล็กกับวงกลมใหญ่ วิธีการติดเราก็ใช้ปืนกาวเหมือนเดิม
ค่ะ
ใช่แล้วก็ติดตรงนี้
ติดเลย อืม
ค่ะ เราก็ติดรอบแบบนี้เมื่อกี้ใช่ไหมเดี๋ยวเราจะยัง
เสร็จยังอ่ะ
เราจะเพิ่มด้วยตะข่าย นิดนึงอ่ะ
ตาข่าย
นิดนึง
อ๋อ
บังหน้าเบาๆให้เห็นให้เห็นเต็มใช่
อ่าได้ได้อย่าให้เห็นเต็มหน้าเห็นเต็มจะไม่สวยใช่ปะ
เห็น ตัดสักประมา
<laughs> หนักไหมข้อมือหนักไหม
ณ ก็เบาๆไม่เป็นไร
ลำบากไหม
นิดนึง
ถ้ามันจะเกี่ยวมันจะอะไรก็ปลดไหม
ลำบากจะด้วยแบบ
ไม่เยอะไงอิจอิจฉาอิจฉาไม่มีอะไรเลยวันนี้วันนี้ไม่มีอะไรเลย
ไม่มีอะไรเลย ไม่มีอะไรเลย
เออ
เราจะตัดสักประมาณสองนิ้ว หนึ่งสอง ไม่เอาสามนิ้วดีกว่า ประมาณสามนิ้ว
ค่ะ ตัดยาวเลยใช่ไหมคะปึ๊บ
ยาวเลย เสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะ
ได้แล้ว
ได้แล้วแบบนี้นะคะ เราก็จะมาจับจีบ
ค่ะ <laughs> จับจีบแล้วก็รอรำวงกันเรียบร้อย
<laughs> ไม่ใช่ค่ะไม่ใช่ ไม่ใช่ ค่ะ เราก็จะจับจีบเป็นแบบนี้นะคะ
ค่ะ
ชึบ
ขึ้นลงขึ้นลงเหมือนแบบทำพัด
ขึ้นลงพับ ใช
อื่ม
แล้วเราก็จะติดไปที่ปลายหมวก แล้วแต่จะให้แรมน้อยแรมใหญ่นะคะ
ค่ะ ก็แรมไว้ก่อนไรก็ได้ก็แรมเลย โอ้ยลิ้นมันพันกัน
เออมัน แล้วแต่จะให้มันแพรมออกมาเท่าไหร่
โอ้ยแพรมจะว่าน่ากลัวนิดนึงอ่ะขอแรมเหมือนเดิมดีกว่า
เอาแรมใช่ไหมคะ
เออแพรมออกแนวน่ากลัวนิดนึง
อ่าแพรม อ่า ก็จับจีบไปเรื่อยๆ แล้วแต่ความขี้เกียจ
แล้วแต่ว่าอยากจะบังหน้ามากหรือน้อย
ใช่ แล้วจะอยากจะแพร่มมากหรือแพร่มน้อย
ใช่ถ้าเราไม่ค่อยสวยเราก็ติดให้มันรอบเลย
ใช่ค่ะ
อย่างเราเป็นต้นเนี่ยเราต้องติดให้รอบ
ให้มันรอบเลย
ผ้าต้องลากมายาวๆอย่าไปเลยงานอะถ้าจะ ถ้าจะต้องบังขนาดนั้นอะอย่าใส่ไปเลย
จะใส่ไปเลยค่ะ
อืม ใส่แว่นกันแดดใส่หมวกอันนึงจบไม่ต้องทำให้มันมากมายนักน่ะ
เออเนาะ โอ๊ย
อะไรคะ โอ้ เสียง หัวเราะให้มัน
อ๋อ
เอางาม เออเออหัวเราะใหญ่มาก วันหลังเรามาจัดประกวดหัวเราะกันดีกว่าฉันว่าสนุกดี
เออ เราต้องให้เต็มที่ค่ะตาม
มีเพื่อนคนหนึ่งหัวเราะเสียงสูงมากเสียงแบบ
หรอ
แบบได้ยินแล้วขำอ่ะ
เหรอ
เออตลกนะ
เสียงสูงหรือเสียงแหลมเสียงแบบ
แบบปี๊ดอ่ะได้ยินถึงพระเจ้าข้างบนอ่ะเออ
พระเจ้า พระเจ้า
เออข้างบนอ่ะตื่นอ่ะสูงมากจริง
คืออะไร อ๋อ
เออเวลาหงายนี่ออกแนวออกแนวพานงานบวชเหมือนกันนะเวลาหงายเนี่ยเดี๋ยวเราจะมาใส่เหรียญกันนะคะแล้วก็ <laughs> เอาไม่ใช่เหรอ
ไปเรียน งานบวช
เอาไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่
เอาต้องคว่ำเอาไว้อย่างหงายอย่างหงายเข้าใจผิด
ต้องความเอาไว้อย่า จะโยนเหรอ
เออ
ก็จะได้เป็นแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราขอตัดนิดนึงให้มันดูสั้นนิดนึง
นี่ ค่ะ สรุปที่ติดมาทั้งหมดเพื่อที่จะตัดตัดโอเคค่ะเราไม่ได้ใช้อะไรเลยตรงนี้นะคะทำมาเล่นๆว่าอ๋อ
ตัดนิดเดียวอ่า
ลูกก็ตัดหมดเลยติดทำไม
อ่า นี่
ตัดแล้วก็เอามาต่อ
เอามาต่อ
แล้วก็ตาย ตัดต่อตาย
ต่อได้ อาจจะประมาณนี้
อ่าน่ารักขึ้นน่ารักขึ้น
อ่า น่ารักเสร็จแล้วนี่แหละแค่นี้ แล้วถ้าเกิดเพื่อนๆอยากจะเอามาติดผมเนี่ยนะคะ
ค่ะ
ก็แค่ใช้กิ๊บดำอะไรเงี้ยเจาะเข้าไป
ค่ะ อืมติเจาะไปในหัวก่อนแล้วก็
ไม่ใช่
<laughs> เอาไม่ใช่เหรออ๋อเจาะอันนี้เจาะอันนี้เออเออต้องบอกให้ชัดเออ
เจาะอันนี้ผ่านอันนี้ใช่ อ่าอยากรู้ใช่ไหมคะว่าติดออกมาแล้วจะเป็นยังไงถ้าอยากรู้
อ่าหรือว่าใส่กับชุดอะไร
ใช
ทำยังไงคะ
่ ช่วงหน้าค่ะแล้วเรามาเจอกันนะคะ
อ่า
Fashion ลอยกระทงปีนี้แต่งตัวไงคะ
คือผมเนี่ยเป็นคนชอบใส่ถุงเท้ามาก ผมคิดว่าจะใส่ถุงเท้าเป็นแบบเอาใบตองอะครับมาทากาวแป้งเปียก แล้วก็แบบใส่เป็นถุงเท้าแทนอะไรอย่างเงี้ย น่าจะได้แบบดีไซน์ใหม่ แล้วก็สีเขียวใช่ป่ะใส่กางเกงสีครีมอะไรเงี้ยแต่งตัวแบบ earth tone สบายๆ ให้มันดูแบบว่าเป็นธรรมชาติด้วย เราควรจะแบบอนุรักษ์เรื่องการแบบรณรงค์การใช้ไม่ใช้โฟมอะไรอย่างเงี้ย ก็คิดว่าการใช้ใบตองน่าจะตอบโจทย์ที่ดีที่สุด
ก็ลอยกระทงปีนี้ก็จะแต่งเป็นชุดไทยโจงกระเบนไปลอยกระทงครับ
Fashion ลอยกระทง ก็รวบผมตึงไประวังจะโดนพลุไฟนะ อันตราย
คงจะหวีผมแสกกลางร้อยพวงคล้องพวงมาลัยแต่งตัวไทยๆไปอะครับ